เขนีเกัหุดมเมีปนะปัปันฮะปกันขั้นหนึ่งไม่ได้ทดีเลรบอกเคดไปทลา่คือไดี๋ยวล่อาี้ว่าจะติออกี่ตังิตมาจับไปที่เปิดประตู